สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันวอลเลย์บอล เอ วี ซี Champions League สองพันยี่สิบห้า กันบ้างนะครับ ในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก็เป็นเกมการแข่งขันในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ หลังจากที่เกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็เล่นกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แข่งต่อเนื่องกันทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะจบการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แล้วก็ได้ทั้งหมด แปด ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันของทีมตัวแทนของไทยนะครับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี นะครับผลงานในการแข่งขันนัดแรกของทางสาวโคราชเองเนี่ยเจอกับทางด้านของ Queensland Pirates จากออสเตรเลียนะครับก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตก่อนที่เกมเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมนัดสำคัญเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์ของกลุ่ม D นะครับถ้าเกิดว่าชนะจะเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม ในรอบที่ สอง ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เจองานที่หนักมากจนเกินไปนะครับก็จะไปเจอกับทีมอันดับสองของกลุ่ม A แต่ถ้าเป็นอันดับสองของกลุ่ม D เนี่ยมันจะต้องไปเจอทีมอันดับหนึ่งซึ่งก็คือทีมเชทิซูนะครับทีมจากคาซัคสถานที่ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งหนึ่งของการแข่งขันเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะซึ่งคู่แข่งของทางโคราชที่ต้องลงสนามเจอกันในเกมนัดที่สองนะครับชิงแชมป์กลุ่มนั่นคือการเจอกับ พี แอล ดี ที High Speed Hitter นั่นก็เป็นทีมจากฟิลิปปินส์เหมือนในลีกเนี่ยจะจบประมาณสักอันดับห้าอันดับหกประมาณนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วนะครับเพราะมีนักกีฬาอดีตทีมชาติหลายคนเหมือนกันรวมไปถึงผู้เล่นต่างชาติอย่างวิลมาซาลัสนะครับดาวตบชาวคิวบาก็ร่วมทีมนี้ด้วยนะครับซึ่งเกมเมื่อวานนี้นะครับโค้ชแชมป์สมชายดอนพยอดเฮดโค้ชของทีมโคราชนะครับก็จับผู้เล่นหกคนแรกนะครับนำมาโดยสิริมามานกิจในตำแหน่งมือเซตนะครับบีหลังก็เป็นอนิสมารีสมิธนะครับดาวตบจากสหรัฐอเมริกาหัวเสาเป็นเอวาชันตาวาดาวตบจากกรีซนะครับจับคู่กับสศิภาพรจันทวิสูตรนะครับหัวเสาของไทยวอลเลย์สองคนก็เป็นทิชกรบุญเลิศนะครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับแก้วกัลยากมุลทลานั่นเองแล้วก็ตัวรับอิสระเกมนี้ก็สลับกันสองคนเลยครับทั้งที่กำพรช้างเขียวที่เล่นเกมรับเสริมนะครับส่วนมากิโมริยุกะนะฮะตัวรับอิสระจากญี่ปุ่นก็สลับกันเป็นผู้เล่นตัวรับอิสระในการรับตบนั่นเองนะครับซึ่งสโมสรเอเชียปีนี้เนี่ยผู้เล่นต่างชาติสามารถลงเล่นได้พร้อมกันสามคนเลยนะก็ถือว่าปรับกติกามาจากปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยลงเล่นได้เพียงแค่สองคนนะคือมีกี่คนในทีมก็ได้แต่ลงเล่นได้สองคนปีนี้ก็สามารถลงสนามพร้อมกันได้สามคนเลยนะครับผมโดยที่การแข่งขันในเซตแรกก็ถือว่าทั้งสองทีมเล่นกันได้ค่อนข้างที่จะสนุกสูสีนะครับผัดกันนำผัดกันตามแล้วก็ต้องบอกว่าเกมในช่วงต้นเกมทั้งสองทีมก็เล่นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ทางฝั่งของโคราชเองอาจจะมีกุกตะกักนิดหน่อยนะครับเหมือนจังหวะการเก็บบอลจังหวะการทำเกมรุกอาจจะยังเป็นรองอยู่แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับช่วงปลายเกมโคราชก็พยายามเร่งเครื่องไล่แซงนะครับจนกระทั่งเอาชนะไปได้ที่คะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับก็ว่ามาแซงคว้าชนะในช่วงปลายเกมของเซตแรกนะครับขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซตนะครับคือเซตแรกเนี่ยผมว่าทางฝั่งของคู่แข่งเขาก็ไม่กลัวด้วยแหละคือเขาเล่นตามเกมของเขาแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจด้วยนะครับด้วยการเล่นเป็นเจ้าบ้านเล่นได้ค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะมันเลยทำให้เขาไม่กดดันนะผิดกับทางโคราชเองที่รู้สึกที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกรงๆกับเกมของตัวเองนิดนึงพอขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับเซตสองโคราชเหมือนจะปลดล็อกมากขึ้นเล่นได้ค่อนข้างง่ายมากขึ้นนะครับเซตที่สองนี้ก็ทำแต้มนำห่างตลอดเลยนะครับแล้วก็เกมรุกของโคราชก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเอวาชันตาวา อนิสมารีสมิธอาจจะมีผิดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีในช่วงเซตที่สองนะครับรวมไปถึงเก็บชัยชนะไปได้ที่คะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ขึ้นนำไป สองต่อศูนย์ เซตพอมาถึงเกมในเซตที่สามในทางฝั่งของคู่แข่งเขาก็เริ่มที่จะปรับเกมแล้วนะครับมีการเปลี่ยนตัวเซตมีการเปลี่ยนตัวบอลเร็วแต่กลายเป็นว่าพอเปลี่ยนเกมมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าทางฝั่งของ พี แอล ดี ที เขาก็เล่นได้ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นโคราชเองเหมือนจะเริ่มแผ่วๆนะครับฟอร์มเรื่องโคราชเท่าที่เราดูมานะครับตั้งแต่ไทยลีกแหละก็จะประมาณอย่างนี้คือนำ สองศูนย์ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็จะสลับกันไปแต่เหมือนจะเริ่มแผ่วๆในช่วงเซตที่สามนี่แหละพอนำ สองศูนย์ เสร็จปุ๊บเนี่ยเริ่มเซตสามมันจะเริ่มแผ่วๆแล้วนะแล้วกลายเป็นว่ามาแผ่วในแมตช์สำคัญอย่างนี้ด้วยนะครับในแมตช์สโมสรเอเชียด้วยกลายเป็นว่าทางฝั่งของ พี แอล ดี ที เขาขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมโคราชมีไล่ๆมาได้สักประมาณแต้มสองแต้มกลางๆเกมแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันเนาะก็กลายเป็นทางฝั่งของ พี แอล ดี ที ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองเซตรวมไปถึงในเซตที่สี่ด้วยนะครับส่งสศิภพรลงมาแทนเอวาซึ่งเอวาเองก็เหมือนกับจะเริ่มแผ่วๆและเริ่มที่จะล้าแล้วเพราะว่าเกมมันค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้พละกำลังในการเล่นค่อนข้างเยอะเกมในเซตที่สี่ก็ยังคงเป็น พี แอล ดี ที ที่เขายังครองเกมได้ดีกว่านะครับจริงๆโคราชมีจังหวะแซงนำได้ในช่วงสักประมาณกลางๆเกมเนาะแต่กลายเป็นว่าพอยื้อกันไปสักพักหนึ่งก็กลายเป็นเจ้าบ้าน พี แอล ดี ที ที่เขาก็ทิ้งห่างในช่วงสักกลางๆเกมนี่แหละนะแต้ม สิบหก สิบสองทีนี้โคราชก็ไล่ลำบากเลยในช่วงนั้นจนกระทั่งสุดท้ายก็เป็น พี แอล ดี ที ที่ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะฮะก็ตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตนะครับโอ้โหซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักเอาการเหมือนกันสำหรับโคราชพอโดนตีเสมอสองเท่าเนี่ยถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยมันต้องไปเจอกับทีมเชที่ซุยที่บอกไปนะเกมเซตที่ห้านะครับโค้ชแชมป์เองก็พยายามปรับเกมแล้วแหละนะครับเซตที่ห้าก็เปลี่ยนเอาสศิภพรนะครับไปยืนในตำแหน่งบีหลังนะครับแล้วก็ให้เอวาเนี่ยลงมาเล่นคู่กับทางด้านของออนุมานะซึ่งเกมในเซตที่ห้าจริงๆก็ค่อนข้างสูสีนะในช่วงต้นเกมโคราชอาจจะนำประมาณสัก สามหนึ่ง นำ ห้าสอง แต่ว่านำช่วงต้นเกมมันก็ใช่ว่าจะขาดนะครับคู่แข่งเขาก็ไล่ขึ้นมาแล้วก็เหมือนจะเขาจะนำในช่วงเปลี่ยนแดนด้วยนะที่คะแนนแปดต่อเจ็ดพอเปลี่ยนแดนเสร็จปุ๊บเนี่ยราชตีเสมอได้ แปดแปด แล้วก็จังหวะลูกที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนั่นก็คือแต้มที่ทั้งสองทีมเนี่ยเขาแรลลี่กันค่อนข้างยาวเลยนะฮะในช่วงแต้มแปดต่อแปดแต้มนั้นก็กลายเป็นทางฝั่งของ พี แอล ดี ที ที่เขาทำคะแนนได้ขึ้นนำเป็น เก้าต่อแปด แต่ว่าทางสตาฟของโคราชเนี่ยไปขอ challenge ในช่วงจังหวะระหว่างการแรลลี่กติกาการ challenge เนี่ยเราเคยทำคลิปพูดคุยกันไปแล้วเนาะในช่องเราวเล่ของเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือในกติกา challenge ตอนนี้เนี่ยจะไม่สามารถขอ challenge ระหว่างที่โค้ชเห็นว่าฟาวได้อย่างสมมุติว่าระหว่างเกมที่กำลังแรลลี่กันอยู่โค้ชเห็นว่านักกีฬาฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟาวตาข่ายหรือว่าอาจจังหวะสี่บอลอย่างเงี้ยถ้าผู้ตัดสินเขาไม่เป่าว่าสี่บอลก็ต้องปล่อยให้เล่นต่อจนแต้มนั้นจบถ้าเราได้แต้มโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยก็ขอ challenge การขอจะต้องขอหลังจากที่บอลนั้นตายไปแล้วบอลนั้นจบไปแล้วถึงจะขอได้แล้วก็ไปบอกกรรมการว่าลูกที่เราขอเนี่ยไปขอตรงไหนในเมื่อระเบียบเขามันออกมาเป็นแบบนี้ให้เกมมันดูไหลลื่นมากขึ้นก็ก็ตามนั้นนะฮะแต่การว่าลูกนี้เนี่ยก็เป็นผลดีสำหรับทีมโคราชเพราะว่าจังหวะที่ผู้เล่นของทาง พี แอล ดี ที ไปฟาวเนี่ยมันตอนไหนผมก็ไม่รู้นะแต่พอภาพ replay ขึ้นมานะครับภาพ challenge ขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นว่าผู้เล่นของ พี แอล ดี ที เนี่ยไปฟาวเส้นแบ่งแดนจริงๆฟาวจริงๆนะครับเลยทำให้แต้มนี้เป็นฝั่งของโคราชที่ได้คะแนนไปหรือเหมือนกันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมในในแมตช์นี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายโคราชก็มาขึ้นนำทิ้งห่างในช่วงท้ายเกมนะฮะแล้วก็ชนะไปที่คะแนน สิบห้าต่อเก้า นะครับก็ถือว่าแต้ม challenge แต้มนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลยทีเดียวนะครับทำให้สามารถเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับด้วยสกอร์สามต่อสองเซตและทำให้โคราชลงเล่นไปสองเกมนะครับชนะสองเกมรวดก็คว้าแชมป์ของกลุ่ม ดีนะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับซึ่งสถิติหลังเกมนะครับผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของเกมนี้เป็นซาวิเดวิสันนะครับของทาง พี แอล ดี ที ทำไปได้ยี่สิบแปดคะแนนนะครับเป็นผู้เล่นจากแคนาดาที่เหมือนจะเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นฟิลิปปินส์และก็น่าจะได้เป็นฟิลิปปินส์หลังจากนี้แหละเร็วๆนี้แต่ตอนนี้ยังเป็นผู้เล่นต่างชาติอยู่นะแล้วก็วิลมาซารัสนะครับของคิวบาทำไปได้ยี่สิบสองคะแนนส่วนผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของโคราชเป็นอนิสมารีสมิธนะครับทำไปได้ยี่สิบคะแนนแล้วก็เอวาชันตาวาทำไปได้สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับสถิติตัวเลขอื่นๆนะครับเกมรุกทั้งสองทีมทำได้เท่ากันนะครับที่หกสิบสามคะแนนเกมบล็อกก็เท่ากันนะครับทำไปได้คนละสิบคะแนนนะครับถือว่าสูสีนะครับส่วนเกมเสิร์ฟนะครับโคราชทำได้ดีกว่านะครับเสิร์ฟ ace ไปเจ็ด พี แอล ดี ที เสิร์ฟ ace ไปสาม error ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโคราช error ไปยี่สิบเจ็ดส่วน พี แอล ดี ที error ไปยี่สิบหกนะฮะผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกสูสีมากในเกมคู่นี้สุดท้ายก็เป็นโคราชที่เป็นผู้สุขสมหวังนะครับคว้าชัยชนะในเกมนั้นดีไปได้นะครับโดยรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับนครราชสีมา คิว วี ซี เนี่ยจะเข้าไปเจอกับตัวแทนของลีกฟิลิปปินส์อีกหนึ่งทีมนั่นคือครีมไลน์คูสแมชเชอร์ซึ่งเป็นรองแชมป์ของ พี วี แอล ที่เพิ่งจบลงไปในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองเป็นทีมที่เขามีบรรดาผู้เล่นซูเปอร์สตาร์นะครับอไลซาวาลเดสแต่ได้ลงสนามเจอกันซึ่งจริงโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยนะตามเดิมนะเอาตาม original เดิมๆเลยเนี่ยจะเล่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสี่ เมษายนนะครับแต่ว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคู่ถ่ายทอดสดได้นะครับก็ตามสิทธิ์ของเขาเรื่องของการถ่ายทอดสดเรื่องของการปรับโปรแกรมในทีมเจ้าภาพเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาฟิลิปปินส์แล้วก็หรือว่าจะเป็นเวลาหกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยพอในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนมีการเปลี่ยนอีกแล้วนะครับสุดท้ายเปลี่ยนให้คู่ของโคราชกับครีมไลน์เนี่ยกลับมาเล่นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตามเดิมซึ่งอันนี้ผมไม่เคยเจอนะครับการเปลี่ยนคู่แข่งขันในฐานะที่ผมเองก็อยู่กับการทำงานการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลของ เอ วี ซี มาหลายปีนะฮะเพราะบริษัทเก่าผมเนี่ยเซ็นสัญญากับ เอ วี ซี ไปแปดปีนะครับเราก็มีการเปลี่ยนแปลงคู่ถ่ายทอดสดเราเปลี่ยนประจำนะครับในรอบที่สองเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผู้เจ้าภาพเนี่ยก็ต้องให้มาเล่นคู่สุดท้ายอะไรเงี้ยอันนี้ทำได้แต่เนี่ยคือมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วอยู่ดีจะเปลี่ยนกลับอันนี้ไม่เคยเจอนะ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซึ่งก็กลายเป็นว่าเป็นครั้งแรกที่เคยเจอแล้วกันนะครับประกาศเปลี่ยนไปแล้วนะไม่ใช่แบบว่าปากเปล่านะฮะอ่ะถ้าปากเปล่าโอเคได้อยู่แต่นี่คือเอกสารออกมาแล้วใบ bulletin ใบข้อมูลหลังการแข่งขันออกมาแล้วว่าเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันให้คู่ของโคราชกับครีมไลน์เล่นในวันที่ ยี่สิบห้า แต่การว่าสุดท้ายวันนี้นะฮะ ยี่สิบสาม เนี่ยกลับมาเปลี่ยนอีกแล้วให้โคราชกับครีมไลน์ไปเล่นในวันที่ ยี่สิบสี่เหมือนเดิมอันนี้ไม่เคยเจอนะ แปลกๆดีนะฮะแต่เอาเป็นว่ายังไงเสียนะครับโคราชกับครีมไลน์ก็ต้องเจอกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาที่ฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับเกมการแข่งขันในคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับโคราชนะครับเพราะว่าถ้าชนะจะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับแต่ถ้าแพ้นี่กลับบ้านเลยนะฮะ bye bye เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเกมในรอบจัดอันดับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสำคัญถึงแม้ว่าถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากตัวผู้เล่นดูจากชื่อชั้นโอเคโคราชเป็นต่อนะครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับเกมกับ พี แอล ดี ที ถึงแม้ว่าโคราชก็จะเป็นต่อเหมือนกันแต่ว่าพอไปถึงการแข่งขันในสนามเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเกมมันก็มีโอกาส พลิกไปพลิกมาพลิกหน้าพลิกหลังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามชมกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ด้วยนะครับในศึกสโมสรเอเชีย เอ วี ซี Champions League ในครั้งนี้นะครับผม ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในคู่อื่นนะฮะรอบก่อนรองชนะเลิศเขาจะแข่งกัน สอง วันนะครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า เมษายนวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยคู่แรกจะเป็นเจทิซูจากคาซัคสถานนะครับเจอกับ พี แอล ดี ที High Speed Hitter ของฟิลิปปินส์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับและก็คู่ของครีมไลน์กับโคราชได้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีอีก สอง คู่นะครับผมเวลา สิบห้านาฬิกาไทยพาวเวอร์จากไต้หวันจะเจอกับ วี ที วี บินเดียงหลองอันของเวียดนามนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเปโตรแกสแซงเจิลแชมป์ของลีกฟิลิปปินส์นะครับจะเจอกับปักกิ่งมอเตอร์จากประเทศจีนนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับผมรอติดตามกันได้นะครับสำหรับการแข่งขัน เอ วี ซี Champions League นะครับรับชมถ่ายทอดสดนะครับแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผ่านทาง ที วี ดอท วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม นะครับผมแต่ว่าต้องเสียค่าสมัครสมาชิกนะครับเกมประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ